สำหรับวันนี้พี่น้องจ๋าไทญ้อจะมา โชว์ในการตำให้ชื่อว่า สองเกลอนะคะทำไมสองเกลอมีแค่สองอย่างนะจ๊ะมีกุ้งลวกกับปลาหมึกลวกปลาหมึกยักษ์คอปลาหมึกยักษ์แล้วก็หนวดปลาหมึกยักษ์นะจ๊ะก็เรียกว่าสองเกลอ พริกก็จะมีสองอย่างนะคะพริกแห้งแล้วก็ พริกกะเหรี่ยงนะคะถึงได้เรียกว่าตำสองเกลอนะคะสูตรใครสูตรมันไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ให้ดูแค่ เครื่องปรุงนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามีอะไรบ้างแต่มันก็ยังจะมีน้ำปลาร้านัวนะคะใส่ด้วยนะคะแล้วก็ผักก็ตามใจชอบ อันนี้คือเราตั้งชื่อเองนะคะ ตำนัวสองเกลอนะคะเพื่อนๆจ๋าไปดูกันได้เลยค่ะ มาที่มืดแล้วพี่น้องไม่เป็นไร ความนัวกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ครัวที่ทำงานนะพี่น้องอย่ามอง background นะเพราะเราไม่ได้ไปที่บ้าน มะนาว ลงไปนะคะ มะนาวลงไปนะคะให้เปรี้ยวๆแซ่บๆนะคะ โอเคนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แต่ว่าเราจะมี ผงวิเศษนะคะ กับความนัวนะคะพี่น้องจ๋าแต่ยอชอบยี่ห้อนี้แต่ว่าเราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะคะ เพื่อนๆจ๋า นะคะ โอเคนะคะตำสองสหายกระเทียมนะคะกระเทียมหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้ครกประจำตำแหน่งนะคะอันนี้ครัวที่ทำงานนะคะสะดวกสบายอยากกินอะไรก็ขึ้นมาทำได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคเอาน้ำออกก่อน นี่ แต่ว่าผักวันนี้ไม่เยอะ ผักอยู่ข้างล่าง ฟังเสียงครกนะคะความนัวของเสียงครกนะคะเพื่อนๆจ๋า อุ้ยครกประจำตำแหน่ง สองสหาย สองเกลอสิผิดสองสหายมาอีกอันหนึ่ง นี่ตำสองเกลอนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมี แกล้มด้วยตะไคร้นะพี่น้อง แซ่บนะคะ อย่าบอกใครนะคะ เพื่อนๆจ๋า อย่าบอกใครเชียว ตำสองเกลอแล้วก็ มันจะมืดหน่อยข้างบนนะไม่ได้ออกไปที่สว่าง เดี๋ยวเราไปกินตรง เดี๋ยวไปกินกันนะพี่น้องตรงสว่างสว่างเนาะ โอ้ยเสียงโคกอีพออีแม่ อ้าย สุดยอดไหมสุดยอดไหมเพื่อนๆจ๋า เพื่อนเพื่อนน้ำลายไหลไหม เดี๋ยวไปจัดถาดใหม่ก่อนแต่ว่าผักวันนี้น้อยมากเลยไม่มีผักเยอะนะคะ โอเคโอเคเพื่อนๆตามไปทานได้เลยค่ะ พี่น้องจ๋าลืมสูตรอีกอันหนึ่งลืมบอกสูตรอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวทอดเฮานะข้าวเหนียวตากแห้ง ข้าวเหนียวตากแห้งทอดนะพี่น้องมากินแก้มน่ะ มันจะกรอบๆมันๆน่ะ เนี่ยข้าวเหนียวที่เรากินไม่หมดเราไม่ได้ทิ้งนะ เพราะแม่โพสุดน่ะทยอบอกพูดประจำอยู่ว่าคลิปก่อนๆนั่นน่ะแม่โพสุดนะทยอไม่เคยทิ้ง กินไม่หมดทยอก็จะตากแห้งไว้ แล้วทยอก็เอามาลองทำสูตรเนี่ย กินแกล้มกับพวกเนี่ยค่ะพวกไอซีฟู้ดพวกต้มพวกตำพวกยำเนี่ย เข้ากันเข้ากันพี่น้อง เข้ากันดีดี มันจะมันๆไง มันจะมันๆแล้วก็ ประกอบกับไอเนี่ยที่เราปรุงแซ่บๆน่ะ ไม่ได้อ้วนนะ <laughs> พี่น้องจ๋าลองดูลองดูนะ ลองดูนะจ๊ะพี่น้องอร่อยมากค่ะ มาพี่น้องบานี้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยความแซ่บความนัวนะพี่น้อง ถ้ากินนี่เกมกระเทียมพร้อมเลยกระเทียมที่หั่นนะกระเทียมที่หั่นนะคะแล้วก็นี่คือตำสองเกลอ มีเขากวางบังหน้าไปด้วยนะจ๊ะ มาพี่น้อง ความแซ่บไม่ปานีใครนะคะใครจะกินกับคนสวยมาค่ะ พี่น้อง ปลาหมึก กุ้ง ตำแบบแซ่บๆ แก้มด้วยมะม่วง พี่น้อง ความเปรี้ยว บวกกับ ตำแบบรสชาติซีฟู้ดนะไม่ต้องจิ้มคือตำไปเลยนะพี่น้องเนาะ วันนี้ผักน้อยก็บอกแล้วมี กะหล่ำ แล้วก็ โหระพานะคะแจเลียน บ่เห็นพี่น้องสิยกถาดให้เบิ่ง มากินน้ำกันมากินน้ำกันพี่น้องจ้ะ กินยังก็กินผู้เดียว กินให้พี่น้องเบิ้งพักนี้นะคะเอาความแซ่บไปก่อน เดี๋ยวคลิป ความสวยความงามจะตามมานะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ เอามายั่ว ช่วงจะเอา ความแซ่บมายั่วเพื่อนๆ กึบกึบ คอปลาหมึก แต่ถ้ารู้วิธีทำไม่เหนียวนะ ถ้ารู้วิธีทำจะไม่เหนียวนะ พ่อค้าเขาแนะนำให้ พ่อค้าเขาบอกว่า บอกไปเลย ล้างน้ำเกลือก่อน ล้างน้ำเกลือออกจน มันหมดฟองเนาะ แล้วก็ไปล้างด้วยโซดาพี่น้อง เทคนิค ล้างด้วยโซดาเนาะ ล้างด้วยแช่ด้วยน้ำโซดาเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไป ลวกน้ำต้มลวกเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรนั่นแหละ ให้หอมๆน่ะ แล้วลวกมันก็ไม่คาว มาทำดูนะพี่น้อง มันนุ่มเนื้อมันนุ่มนะเนื้อมันนุ่มไม่เหนียวนะพี่น้องนะ ไอ้หนวดปลาหมึกไอ้คอปลาหมึกยักษ์เนี่ย ใครอยากอันนั้นน่ะลองทำดูนะอย่าหาว่าไทญ้อขี้โม้ ไปลองทำตามนะจ๊ะแล้วจะอร่อยมาไทญ้อนะ เนี่ย บ่อยากเว้าพี่น้องเยอะเว้า เว้าภาษาบ้านเฮา เพื่ออันพี่เลือมันเป็นอัน พี่น้องไทญ้อนะก็สิฟังเฮาออกเนาะแต่มันก็สิเว้าผู้ไทยน้ำ เว้าญ้อน้ำเว้าผู้ไทยน้ำ พูดไทยด้วยนะคะ แล้วก็ speak English นิดหน่อย It's a very good, so nice. It's very happy and seafood so nice. พี่น้อง แกมด้วยมะม่วง กินมะม่วงมานานโอ้ยสมแทบตายมากินกันเนี่ย กินก็แก้มกันโอ้ยจะมันแซ่บ มาเด้อพี่น้องปองไปเด้อ ทางใกล้ทางไกล อเมริกาเยอรมันกรีก พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาก็มีอเมริกาด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทางยุโรปทางใดกับมาทางสวีเดน มีเบิร์ดพี่น้องปองไปเขามีทั่วโลก มาจ้ามาจ้ามาจ้า แซ่บหลาย เสียงเคี้ยวไม่ต้องใช้ไม้นะ แซ่บแซ่บเนาะ บ่เห็นภาพ ลืม เอาความแซ่บมาเผื่อนะคะ ใครมาช้าอด ใครมาไวก็ได้กิน โอ้เข้ากันเข้ากันมะม่วงพี่น้อง ความแซ่บของรสชาติ เผ็ด เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวด้วยมะม่วงพี่น้อง โอ้เข้ากันใช่ปะ พี่น้องเอ้ย สงกรานต์เด้อสงกรานต์ไปซื้อไปหลายๆไปเฮ็ดปันพี่น้อง ยายพี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดโอเค เบ้าหลายใหญ่ห่าง เบ้าหลายมันบ่จบจากเทื่อ เอาให้เบิ้งซ้ำนี่กินซ้ำนี่พี่น้อง ขอสิกินก่อนเด้อบัดนี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยอดด้วยจ้างวดคลิปหน้าจะเจอความสวยความงามจ้าสวัสดีค่ะ